คำแนะนำคลิป คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานของคนดูนะครับ อาจทำได้ไม่ดีอะไรมากแต่ช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับ อ่ากลับสวัสดีด้วยนะครับ เรากลับมากับ Fast and Serious Channel นะฮะ วันนี้จะมาเล่นเกม Insaquarium ดูเล็ก ดู ดูเล็กอะนะเออ Insaquarium นั่นแหละ เออ มีดูเล็กตามหลังนะฮะ แล้วกูจะกระแดะทำไม มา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 เล่น Adventure เย่เย่ เอาอันไหนไปดีนี่สองตัวเนี้ยเป็นตัวหลักแน่นอน แหม อีกตัวหนึ่งนะ เอาเป็นตัวนี้ละกัน ตึ๊ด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  วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมซาวเนาะ ก็ ซาวดีๆมันหายากอะ เลย ไม่อยากจะเตรียมเอาซาวเพลงมันนี่แหละมันก็ไม่ได้แย่เลวร้ายอะไรมากนะฮะ อ๋อตกใจหมดเมื่อกี้ นึกว่าใครเรียก เพราะก็มีคนเรียกเนี่ยเรียกต้องไปงานนี้นี้นะฮะ งานเลี้ยงรู้สึกว่าไม่อยากไปเลย แต่ก็ต้องไป ตามนั้น ถ้ามีเสียงอะไรแทรกรบกวนก็ขออภัยด้วยนะฮะ ไม่เข้าใจบางทีคุยโทรศัพท์คุยดังๆ เออเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าแม่ ทำไมเขาชอบมารบกวนกันตอนเราจะอัดคลิปด้วยเราก็ไม่เข้าใจนะฮะ แม่ ไอ้สักตัวแล้วกัน เงียบ ทำไมแม่ปลามันหิวเร็วๆ ไม่เข้าใจเลย อันนี้อันนี้ก็ไม่เข้าใจจริงๆนะฮะ เฮ้ยชิบหายแล้ว อย่าล่อมาตรงนี้ดิ ทำไมปลาล่อมันแลเซ่อเซ่อซ่าซ่า เรา อืมเมื่อไรจะตาย ในที่สุดนะฮะมันก็ตายลงแล้ว ฟังว่าเมื่อกี้เพิ่งให้อาหารไปไม่ใช่เหรอเนี่ย ทำไมมันหิวเร็วจังเลย แหม่ โลโลโล ทำไมรู้สึกไม่ค่อยได้ยินเสียงไมค์เลย ฮัลโหล ขอโทษที่เสียงดังนะฮะ อ้าวกำ ไม่น่าเลย เดสมอลเล่แล้วฮะหนึ่งลาย อ่าจังหวะนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆ ไปอย่างเนิบๆเชื่องเชียงขี้เฉยนะฮะ เอิ่มปลาเราก็เริ่มทรัพยากรเราก็เริ่มเยอะแล้วนะฮะ แต่อนาคตก็จะเยอะแบบประมาณคลิปที่แล้วนะฮะ ก็คงจะได้แคปรูปไปอีกรอบแล้วก็มาทำเป็นปกคลิปนะฮะ มันน่าจะ แจ่มอยู่นะฮะ ปลาแม่งมาเป็นกองทัพเลย แล้วถ้าคิดดูเอานางเงือกมา เหรียญมันจะไหลมาไม่หวั่นไม่ไหวขนาดไหน ปลาก็ไหลมาเทมาเรื่อยๆนะฮะ นี่อย่างนี้ เออ โอ้โห ต้องอัพแล้วแหละอย่างนี้แม่ ลืมซื้อผ้าตัวนี้ไปเลย โอ้ ผมว่า part นี้คงจะเล่นได้แค่ ได้แค่ด่านเดียวแล้วแหละ ดูตั้งห้าหมื่น แม่ ปลาอันนี้ต้องมีหลายตัวแน่นอนนะ ผมรับประกัน แต่ไม่รู้มันจะอยู่ครบทุกตัวหรือเปล่านะครับ รับประกันเลยนะ ห้าร้อยบาทเลย แม่นี่ผมเล่นอะไร เหรียญนี่ก็ไหลมาเทมานะฮะ ปืนเลเซอร์นี่ผมว่าไม่ต้องอัพมันหรอก เพราะว่าสัตว์ประหลาดมีแต่ไอ้เปเป้เปเป้ทุกอย่างอะที่มันออกมามันไอ้ที่มันกินอาหารอะ โอ้ โอ้เลยเช็ดโอ้ โอ้ โอ้ เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ่อเมื่อกี้ผมตาฝาดใช่ไหมครับ บูทเลยสามตัวเลย แม่ พลาดนิดเดียวหายเรียบ โห พลาดนิดเดียวหมดเลยปลากู เหยียดแมม โอ้โห holy shit โอ้ fucking fucking god อันนี้ก็ตายอีกไม่มีไม่มีลูกปลากินซื้อลูกปลาเองไม่ได้ โอ้ลี่ โอ้ fuck โอ้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมมันช่างแย่ซะเหลือเกิน อาปลานี่ล่อบางทีก็ไม่ดีนะมันจะอยู่กระจุกเดียวแล้วก็ตายนะถ้ามันพอมันล่อโง่นะ หรือว่าผมเล่นโง่ อาจจะเป็นเพราะผมเล่นกากเองก็ได้นะครับ โทษใครมากก็ไม่ได้เนาะ ขอลูกสักทีดี เย่ ปิรันย่าเอ้ยมันชื่อว่า คารานิโว คารานิโว สามตัวนี้ก็เหลือแหล่แล้วนะฮะ ลูกปลาถล่มทลายแน่นอน แบบ ตารอบหน้าต้องตั้งใจเล่นแล้วแหละ สงสัยต้องได้อัปเกรดปืนแน่ๆเลย เลือกสภาพแล้ว เนี่ย พอปลาน้อยมันก็เป็นอีอีนี่ พอปลาเยอะแม่งก็เป็นอีสองตัวนั่น ใครก็จะป้องกันได้วะ หยิดแมม โอ้ คลิปนี้มีคำหยาบอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เริ่มเซ็งแล้วนะเมื่อกี้ คุณเห็นฉากเมื่อกี้ไหม ปลาหายหมดกองเลยครับ อะไรอ่ะ มันคืออะไร ปลาหายหมดกอง คืออะไรวะ เย็นแมม โอ้โห ผมเนี่ย ปวดหัวเลยนะฮะ ประมาทมากไม่ได้แล้วนะครับ อย่างเงี้ย มาดอีกที อุ้ยลืม โอ้ยเพชรพูดมากลืมเก็บเพชรเลย โอ้เลเชส โอ้ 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 so vicious มาแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันเลยนะฮะ รู้สึกว่าคลิปนี้จะมี ปัญหาบ่อยเหลือเกิน แม่ แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าเพื่อนท่านผู้ชมว่า เนี่ย ดูมันทำดิ นี่ไง กินผมแล้วเพื่อนอะ เหยียดน้ำ ไง แหม่ เนี่ยแต่ปลาเยอะไม่ใช่เป็นเงี้ย อะไรไม่ต้อง ไม่ต้อง อะไร อะไร ฮะ ทำอะไร ทำอะไร ฮะ ตายซะ เอ้ย ไง ไง แหม่ ไม่อยากจะคุย แค่นี้อะไรปลาผมไม่ได้หรอก เมื่อกี้มันแค่ อ่อนให้ เมื่อกี้แค่อ่อนให้ครับ เมื่อกี้แค่อ่อนให้ นะครับ เชื่อผมสิ เชื่อผม แหม่ โห เสียงดังตุ่มเลย เสียงปลาเนี่ยแบบดังมาก นี่ เย่ หีบสมบัตินี่อันหนึ่งได้ตั้งสองพันเลยนะ ถือว่าคุ้มอยู่ รวยแล้วเริ่มรวยแล้วจังหวะนี้ แล้วปล่อยหีบเร็วมาก ตอนผมเล่นหลังๆนี่แบบเก็บแต่หีบอะ เหรียญแทบไม่ได้เก็บอะ ให้ ให้แต่อาหารปลาแล้วก็เก็บหีบ จังหวะนี้ก็มีหมื่นกว่าแล้ว เฮ้ย โอ้ย ดีนะมันกินแค่หางๆ ปลาแม่ลูกยังไม่ตายนะฮะ แล้วปลาตัวหมื่นหนึ่งเราก็ยังรอดอยู่นะฮะ ตบมือหน่อย ตบมือ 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 เอ้ย รู้สึกโล่ง อ้าวกำ อัพไปเลย อุ้ย เกือบไม่ทันเลย แหม ไอช่วงใกล้เปิดเทอมนี่แบบ มีอีเวนต์เยอะจริงๆ จะเล่นเกมไม่เต็มที่หน่อยก็ไม่ค่อยได้นะครับ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย อู้ ตายรัวๆแล้ว ตายรัวๆแล้ว แล้วมันแบบมันเตะจมูกเตะจุดตรงที่ว่า วันเกิดผมมัน มันเป็นวันเปิดเทอมพอดีครับ นั่นแหละมัน เซ็งตรงนั้นแหละครับ จะทำวันเกิดอะไรให้กูอย่างสบายใจหน่อยก็ไม่ได้นะฮะ แม่งดันเป็นวันเปิดเทอมนะฮะ เปิดเทอมเป๊ะๆเลยนะฮะ แม่ แต่ก็ดี วันเกิดในวันที่เปิดเรียน เพราะทุกทีตั้งแต่ประถมมาแล้วผมยังไม่เคยเลย มีแต่วันเกิดผมมันจะติดต้องปิดเรียนตลอดนะฮะ แต่ตอนนี้มันเปิดเรียนแสดงว่าโรงเรียนผมมันเปิดเร็วนะฮะ นั่นแหละเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะฮะ มันทั้งดีทั้งแย่นะ แต่เรื่องดีก็ ก็มีอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มี โอ้ กดผิด ตอนแรกไม่ว่า ไม่ได้ว่าจะซื้อนะ กดผิด แต่ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็ ยังไงก็ต้องซื้ออยู่แล้ว เนี่ยจะประมาณเนี้ย เก็บแต่หีบ แล้วก็ต้องปกป้อง อย่างดี ตาหน้าเอาตัว ถ้าจะเล่นตาหน้าเอาตัว ล่อ ล่อให้หนีไม่ได้แล้วอะ ต้องเป็นตัวอื่น ตัวปลาวะ ปลาวานขาวดีกว่า ไม่เตรียมการถูก โอ้ปลาตายรัวๆแล้ว ตอนนี้ก็ชิวๆนะ เรื่อยๆ รอบแรกได้ไปแล้วนะฮะ ปล่อยอาหารรัวๆเฮ้ย อย่า โอ้ย จะรอดไหมเนี่ยปลาสองตัวกู อย่านะ อย่านะ เฮ้ย รอดโว้ย ดูเหรียญออกมาเป็นพวนเลย แม่ โอ้ยปลากูตายปลากูตายปลากูตาย อู้กดผิดไม่จะซื้อตัวนี้ จะซื้ออันนี้อ่ะไม่ได้จะซื้อปลาเพิ่มอีกตัว โอ้ยกดผิดตลอดเลยกู ตายแน่ตายตายตาย แต่ไม่เป็นไรอ่ะแต่ต้องปกป้องให้ได้นะฮะปลาตัวใหญ่ สำคัญมาก เหรียญนี่ก็ตกใส่พื้นไม่ว่าเล่นเลยครับ เฮ้ย บ้า มึงตายสักทีดิโอ้โหไปแล้วครับตัวหนึ่งนะฮะ โอ้ fuck ปลากูไปตัวหนึ่งแล้วนะฮะ แม่ ซื้อใหม่เลยแล้วกัน สามตัวนี่แหละกำลังดีนะฮะ มันมีอะไรที่แบบให้อาหารปลารัวๆตลอดบ้างแบบไม่ต้องกดให้เองอะเซตมาโครได้ไหมเนี่ย ฮัลโหล มันมีปลาพระราชาไหมเนี่ย แม่ อ่า เราก็จะจบเกมกันเต็มทีแล้วนะฮะ เราใกล้จะถึงเส้นชัยที่วาดฝันแล้ว เฮ้ย อีบ้า มึงจะเดินมาตรงนี้ทำไม โอ้ย ผมจะไม่ซื้อเพิ่มแล้วแล้วกัน เพราะผมว่าห้าหมื่นน่าจะทันนะฮะ อย่าเพิ่งตายปลาของฉัน งั้นผมจะถ่ายรูปไปเลยแล้วกัน อ่า เรียบร้อยนะ แล้วก็ปลาก็ตายรัวๆ ปลามันมีกี่ตัวไปวะเนี่ยอยากรู้จังเลย อ่า โอ้ เราชนะแล้วนะครับ ได้ปลาฉลามมานะ ตอนนี้ก็ดีอยู่นะ รู้สึกว่ามันจะช่วยในการ กัด ปีศาจนะฮะ แต่มันจะรู้สึกว่ามันจะกินปลาลูกปลาด้วยนะฮะ เอามาใช้ดีน่าจะดีนะฮะ อ้อเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะไปดูเวลาคลิปก่อนว่าได้ไปกี่นาทีแล้วถ้านานแล้วผมก็จะจบนะฮะ แต่ถ้ายังไม่นานจะเอาต่อสักหนึ่งรอบนะฮะ อ่า มันก็ถือว่านานพอสมควรแล้วนะ ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว แต่ก็เอาต่อสักตาดีกว่า มา มาเลยมาเลย เฮ้ยหรือว่าไม่เอาดี ไม่เอาดีกว่าเนาะ เราจะมาดู โอ้ยกดให้ทำไมเนี่ย มาดูพัฒนาการแถวนี้หน่อยละกัน นะครับ นี่นะฮะปลาก็โตไปครึ่งแผงแล้วนะฮะหลายครึ่งแผงแล้วก็ต้องโตเต็มไว้แล้วก็เอาไปขายทอดตลาดแล้วก็ ซื้อปลาใหม่มาใส่ ตู้นะฮะ งั้นก็สำหรับคลิปวันนี้ผมก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ See you again yesterday ครับเจอ เจออะไรครับเจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบาย